โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้สาวฟาร์มกับน้องเมกิ้งกับฮอดที่ ตูบไฮของน้องป้าเต็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ Hello สบายดี สบายดีทุกคนเลยเนาะตอนนี้สาวฟาร์มก็อยู่ที่บ้านห้วยเดือทุกคนเอ้ย ก็กำลังเฮ็ดนั่งรถแบบนี้ทุกคนก็อาจสิฮู้แล้วเนาะว่าสาวฟาร์มกำลังเฮ็ดหยังกำลังสิเดินทางต่อไปเนาะทุกคนน้องมายิ่งขึ้นมาเลย เดินทางต่อไปเนาะไปที่ไฮของน้องป้าเต็งเนาะไอเพิ่นก็สิเป็นไกด์นะเพราะว่าไอเพิ่นเคยไปแล้วเนาะไอเพิ่นเป็นคนนำทาง ไปกันเลย นี่เลยนะทุกคนเนาะอันนี้นี่ก็ทางหน้าหันที่เห็นมีตู้พะเนาะก็เป็นไฮของสาวฟาร์ม อีกหลังหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นห้วยขี้ต้ม บ่อนี้จะเป็นห้วยขี้ต้มเลยทุกคน แล้วก็นี่เลย บอนตูบเที่ยงพักกินข้าวสวยเนาะกินข้าวสวยห้างกับอิ่มเดี๋ยวสาวฟาร์มสิพาทุกคนมาเบิ่งทางนี้ทุกคนจื้อได้อยู่บ่ ทางนี้ก็คือบอนที่ตอนที่ เขาจะปลูกเขาห้างก็ขึ้นมาเพียงหัวเข่าเนาะทุกคนเนาะสาวฟาร์มกับมาไลฟ์สดอยู่นี่นะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามสาวฟาร์มนี่อาจสิจื้อได้เนาะตอนสาวฟาร์มมาไลฟ์สดอยู่ให้เขาบอนนี้แล้วก็ สิมองไปเห็นวิวงามๆแบบนี้เลยทุกคน เห็นตัวเมืองไชยบุรีเนาะแล้วก็เห็นวิวงามๆแบบนี้เลย บรรยากาศวิวงามๆ แล้วก็เจอซอกแม่ลูกอยู่บอนนี้เนาะทุกคน ตอนนั้นที่ซาฟาร์มไลฟ์สด หลายคนก็คือสิเห็นแล้วก็อีกหลายคนคือสิบ่เห็นเนาะ มีตู้แบบนี้ โอ้ เจ้าของตู้บ่นี่ <laughs>
เจ้าของตู้
โอ้ไอ้เพิ่น
มื้อนี้ขอเป็นเจ้าของตูบหนึ่งมื้อ
คิดว่าเฮ็ดหยัง เห็นมานั่งอยู่นี่ซาฟาร์มก็คิดว่าเจ้าของตูบเนาะทุกคน ดอกอันนี้ลายสั่นขนาดเลยสมัยซาฟาร์มยังน้อยซาฟาร์มก็เคยปลูกอยู่หน้าบ้านงามนะทุกคนเลย ไปหอดบอนได้กับบ่ผลจากเทื่อเนาะ มังหุงกระเทยนี่ทุกคน <laughs> ไปใส่ก็เห็นดอกมะฮุงเต็มบ่มีหอดมากมะฮุงกระเทย นี่แหละ ทางที่ซาฟาร์มสิไปต่อค่ะ คือทางเส้นนั้นเนาะทุกคน ขึ้นไปถึง แล้วก็พาป้าไปทางปากนั้น อู้อากาศมีลมเย็นดีขนาดเลย โอ้ทุกคนนี่ซาฟาร์มเบิ่งนี่ อันนี้นี่นะซีเมนต์อันเขาเจ้ามาเจาะเอา รถด่วนหั่นน่ะเนาะ <laughs> มักแมงมักกอกเนาะทุกคนเนาะไปเจาะเอาไปเฮ็ดอาหารเพราะว่าซาฟาร์มยังน้อยตอนซาฟาร์มยังน้อยซาฟาร์มก็เคยมาเฮ็ดแบบนี้กับแม่กับพ่อเนาะเอาไปเฮ็ด ของกินกับเขาทุกคนเอ้ย นะที่ต้องแม่นแหละเพราะว่าอันนี้เป็นต้นมะกอกเนาะ นี่เลย ธรรมศาสตร์โดยรวมอยู่บนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะตอนนี้นี่นะ หนาวเลยทุกคนเอ้ยอากาศแบบมีลมพัดมาตลอดนี่เย็นเนาะซาฟาร์มมาเย็นอยู่นี่ปักเย็นเย็น โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวซาฟาร์มกับสิพาทุกคนเดินทางต่อไปเนาะไปที่จุดหมายเป้าหมายของเฮาเนาะตอนนี้ยังบ่ทันฮอดเป้าหมายเทื่อมาแวะมาพักอยู่บอนนี้ก่อนเนาะเพราะว่าแวะกินข้าวสวยทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซาฟาร์มกับน้องเมกิ้งกะเดินทางขึ้นมาแล้วเนาะขี่รถขึ้นมาจากภูบอนนี้แหละทุกคนมาฮอดนี้ก็เป็นทางซ้ำแยกเนาะบ่ฮู้สิแยกไปทางใดนี่ทุกคน <laughs> โอ้พุ่นเห็นไอ้เพื่อนแล้วทุกคนพูนโพอยู่หันเนาะนะสิไปเส้นนี้ทุกคน นี่ขึ้นภูทางฝั่งนั้นละ โอเคเนาะเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปทุกคนเอ้ย <laughs> เกือบหลงทางเนาะใครได้ยินเสียงรถดังอยู่ทางนั้น โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซาวฟาร์มกับน้องเมย์กิ้งกับฮอดที่ ตูบไฮของน้องป้าเต็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะกะขี่รถขี่นั้นขี่นี่มาปะไว้นี้ตอนนี้ก็กำลังเกียมโตย่างไปห้าเพิ่นอยู่ส่วนคุณเนาะทุกคนโอเคเนาะนี่เลย ไปน้องเมย์กิ้ง ไปซอกเบิ่งว่าสิเห็นบ่เนาะมากะไล่ไล่ซาวฟาร์มลงภูเทิงหันลงมากะกุ้ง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 เป็นตะยานกันนั้นเลยทุกคน
ว่าสิเฮากลับแล้วแต่
ลงมาก็เห็นลามโซเนาะลามโซส่วนรถซาวฟาร์มกับสิปะไว้นี้แหละทุกคนคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะไปแป๊บเดียวจักหน่อยก็มา นี่ไปกันเลยเนาะ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ มาหอดปึ๊บจอดรถทิ่มไว้แล้วก็สิย่างอยู่เทิงพุ่นแหละลงมา เป็นภูเนาะแล้วก็ย่างนี้ ย่างไป เป็นยังถ้ามาเป็นยังคือหูทางเนาะเพราะว่าพอดีน้องพ่อน้องเนาะพ่อน้องปะติ้งมาตั้งมักเลยมาใบ YouTube หอบนึงเนาะพอดีเจอกันแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้ย่างมาทางนี้ทุกคน ย่างไปบนนี้นะ คือที่จริงก็ย่างขึ้นหันแล้วก็ลงทางนั้นละหอดเลยนะมันไกลกว่าแต่ว่าปัญหาก็คือมันไกลก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันสั่นไปบ่ได้เนาะ อายเพิ่นก็เลยบอกให้ออมมา พ่อเพิ่นก็เลยบอกให้ออมมานี่เนาะ น่าสิเป็นอายเนาะเพราะว่า พ่อเพิ่นพ่อน้องปะติ้งเนาะอย่างอายุน้อยอยู่ทุกคน โอ้อันนั้นให้เป็นส่วนขิงได้ค่ะทุกคนเลย เนาะตัดหญ้าออกแล้วก็ขุดขิง เป็นส่วนขิงเด้อ มีรถซิงได้มีนั่นมีนี่อยู่หันไล่เติบหนึ่งอยู่ทุกคน โอ้ เรียบร้อยเลยรถถอยหลังลง มันสั่นเนาะสั่นแล้วก็ทางน้อยก็เลยต้องได้ถอยหลังใส่วิธีแบบนี้ทุกคน ถอยหลังลงมาเนาะเพราะว่าตามที่ น้องไมกิ้งเพิ่นเคยให้สัมภาษณ์จ้าฟาร์มเนาะน้องเพิ่นบอกว่า คันถ้ามันสั่นหลายมันต้องได้ถอยหลังลงเพราะว่าคันถ้าทางหัวลงแล้วมันรถจะปีนง่ายเลยเนาะทุกคนทางหัวมันจะหนักกว่า ก็เลยต้องเอาทางล่างลงก่อนเนาะทุกคนเนาะน้องไมกิ้งเพิ่นบอกมาแบบนั้น ซาฟาร์มเองก็บ่ค่อยมีความรู้พอปานใดเนาะเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องรางทุกคนเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ ต้นมักกะเดยแหละนี่ทุกคนต้นมักเดยแหละเนาะ บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่เก็บกู้มักเดยแล้วปะไว้นี้เนาะแล้วก็เลื่อแล้วก็ จูดทิ่มแต่ว่ามักเดยออก นี่เลยเนาะที่พี่น้อง ตอนนี้ซาฟาร์มก็กำลังนำคนพ่อน้องปะติ้งไปอยู่เนาะย่างไปเส้นทางนี้ก็แม่นคนขุดได้นี่ทุกคน ฝีมือของคนเลยแหละเนาะนี่ เอาจกมาขุดเฮ็ดกันเองเนาะเส้นทางเพราะว่ามันก็ นี่เลยเนาะเป็นทาง ตีนไห้เนาะ ก็เลียบมาคันถ้าว่าสิขุดอยู่ทางเทิงหรือมาทางเทิงมันก็สิยากเกินไปเนาะทุกคนก็เลยต้องได้ขุดทางมาทางนี้นี่ ขุดมาทางนี้นะคะ ขับไปตั้งเอาอยู่ทางหน้า น้องไม่กิ้งเพิ่นก็ นำหน้าไปแล้วทุกคน มาปึ๊บแล้วก็ลงไปเลย ทางก็แคบแคบทุกคน ขับก็ค่อยๆเนาะขับไปนำเบิ้งไปนำเบิ้งทางไปนำ แล้วก็บ่ต่างไล่อีกนะทุกคน นี่แหละ ก่อนที่ได้เงินมาเนาะแต่ละกีบแต่ละบาทก็มี มีประวัติมานำเนาะ ก็มีน่าสิเป็นประวัติเนาะมีความที่มากับเงินเนาะมีประวัติมีเงินสฟาร์มคิดคำบอกออกมาบ่ได้เนาะแต่ก็เข้าใจอยู่ทุกคน อันนี้นี่ก็เป็นสวนกล้วยป่าเนาะเป็นต้นกล้วยป่าบ่แม่นสวนคันสวนก็ต้องหลายเนาะอันนี้จะเป็นต้นกล้วยป่าแล้วตัวนี้นี่ก็มีตูบเขาเจ้าอยู่นี้ทุกคนซ่องตูบเนาะแล้วก็ซาฟาร์มก็เห็นเขาเจ้าขุดขิงนะสิเป็นสวนขิงนี่นะซาฟาร์มก็บอกผิดเนาะอยู่ในคลิปแรกว่าอัน10 12ล้านแม่นพอดี10,000บ่แม่นเนาะทุกคน พอดี20,000เนาะขิงต้นหนึ่งแม่น20,000บาทเนาะทุกคนต้นหนึ่งเนาะพุ่นน้องไปกิ้งเพิ่นก็ <laughs> เปิดหน้าเปิดตาแล่นมาก่อน สุดท้ายก็อยู่หุ่นยืนอยู่หัน <laughs> นี่เลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กลับมาฮอดบ่อนที่ปั่นมักเดยเนาะกะบ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่ปั่นแล้วยังมีอีกบ่อนหนึง ตอนนี้ไอเพิ่นกับพ่อน้องป้าเต็งเนาะกำลังแบกมักเดยขึ้นรถเอาไปปะไว้ที่ตูบเนาะทุกคน ห้ามกันเนาะบ่แม่นบาปบ่แม่นบาปบ่แม่นแบกเนาะห้ามกัน ยกบ่แบะอันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดนั่งเบิ่ง <laughs> กล้องวงจรปิดนั่งเบิ่งบันทึกความทรงจำ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยง่ายง่ายล่างซ้ำนี่เลย แนวสีคันสีค่ายแล้วนี่ แนวสีคันสีค่ายแล้วนี่ทุกคน
โอ้ให้มาอึ
โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้ซาฟาร์มกลับมาหอที่บอนปั้นมักเตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบอนนี้เขาเจ้าก็สิเอาใส่จักรปั้นเนาะมันสิแตกต่างจากที่เอารถซิ่งเหยียบแล้วก็เอาใบพัดมาพัดเนาะอันนี้นี่ก็สิแตกต่างกัน อันนี้นี่ก็สิเอาจักรปั้นปั้นเลยแล้วก็สิโทกใส่เป่าเลยได้เลยเนาะบ่ท้าเมียนอีกเทื่อนึงนี่วิธีปั้นมักเดยก็มีหลายวิธีอยู่เนาะทุกคนเนาะสมัยแต่เก่าก็สิเป็นใช้วิธีตีเนาะตีคือตีเขานี่แหละทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาใส่จักรหรือว่าใส่รถซิ่งเหยียบเนาะนี่เลยก็สิใส่เป่าแล้วก็พร้อมค่ายเลยเนาะมันจะแตกต่างจากที่รถซิ่งเหยียบรถซิ่งเหยียบจะเป็นรถซิ่งมาเหยียบเนาะทุกคนรถซิ่งมาเหยียบแล้วก็เอาใบพัดหันมาพัดมาวีเอาอันนี้ออกเนาะแล้วก็จึงใส่เป่าส่วนอันนี้นี่ปั้นแล้วก็ใส่เป่าได้เลยทุกคนนี่เลย น้องคนนี้เพิ่นก็นอน อยากหลับเนาะก็เลยนอน เด็กน้อยทุกคน บอนปั่นมักเลยทุกคนจะเป็นบ่มีบอนเพียงเลยนะหมดให้นี่ สิเป็นบอนแบบนี้เลยเนาะบอนเพียงๆก็บ่มีเลยนี่ทุกคน เบิ่ง เนาะ บอนเพียงๆบ่มีเลยก็ต้องหาพื้นที่ที่เพียงหน่อยนึงเนาะ มา ปั่นก็สิมีคนนึงปั่นคนนึงเคลียร์แล้วก็คนนึงโฮมไปเนาะคันถ้าเป็นไปได้ก็มีคนนึงเป็นคนยกไปใส่เป่าเนาะ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะคันถ้าว่าเอารถทิ้งเหยียบเนาะก็สิต้องได้เป่าแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้นี่เอาจักรปั้นเนาะแล้วอันนี้นี่จะเป็นส่วนที่เหลือหรือว่าส่วนที่ปั้นบ่ได้เนาะก็สิมาเป่าคือกันทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ Saow farm ก็อยู่ที่ให้น้องป้าเต็งเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะจากน้อย Saow farm ก็สิไปช่วยเฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆเนาะมาฮุบมักเลยซอยบ่นั่นนี้เนาะสำหรับ EP นี้หรือว่าคลิปนี้เนาะ Saow farm ก็สิขออำลาค่ะจากทุกคนไปก่อนเนาะเจอกันใน EP ต่อไปเนาะว่า Saow farm กับน้องไมกิ้งเนาะสิพาสิเฮ็ดหยังเนาะสิเฮ็ดกิจกรรมหยังกับเขาเจ้าแด่เนาะก็เจอกันตอนแรกเลยเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะบ๊ายบาย